ไม้จากเด็กไม่ได้นะคะ เพราะอีฉันแพ้เกสรจมูกคัดแล้ว Ja, ja, vi skal kaste. Ok, kjempebra jobba dere. Vi plukker masse bra. เก่าแก่นะคะ Ja, komมาดู
ดีเช้าวันใหม่นะคะ ไข่หมดบ้านค่ะเหลือไข่ฟองเดียว ลูกชายเลยต้องกินไข่ฟองเดียวนะคะ ก็ทำไข่เจียวใส่กับขนมปังค่ะ
ออกเก็บขยะนะคะ พานักเรียนเก็บขยะ เก็บขยะเพื่อที่จะถึงวันอะไรคะ วันชาตินอร์เวย์เก่าแก่นะคะ ยากำมารีกำลังบานนะคะ เอมิเลีย kom og se på det blomster เอมิเลีย เอมิเลียสวยเหมือนดอกไม้ เอมิเลีย det er så fint som blomster.
Og de var kjempefine på.
Du må forsiktig, vi har det her pollen นะ นี่แหละค่ะตัวดีที่ทำให้ฉันแพ้ โอ้ มีผักกลุ่มด้วยข้างบน ผักกลุ่มกำลังออกนะคะเพชรยังไม่ได้เก็บผักกลุ่มไปกินเลยเนี่ย ออกดอกกำลังเยอะเลยนะคะ โอ้ เชอรี่ เชอรี่สีขาว นี่คือดอกพุทรานะคะ ต้นที่เพชรกับนักเรียนพากันมาเก็บค่ะ เดี๋ยวโรงเรียนเปิดแล้วก็ได้เก็บแล้ว โอ้ Ja. Emilia, ikke spise nå. Hva har du fått? Kaster du ned blomster fra barna, eller?
Nei, Astrid holder den for meg.
Å, så bra.
Ja.
Du er så pen. Du fortjener det.
Der. Se her.
Og se på blomster. Ta det opp, litt opp. Ja, det er fint. Jeg klarer ikke holde. Jeg tett allerede. ไม้จากเด็กไม่ได้นะคะ เพราะอีฉันแพ้เกสรจมูกคัดแล้ว Ja, ja, vi skal kaste. Ok, kjempebra jobba dere. Vi plukker masse bra.
หลังจากที่ทำงานเสร็จเพชรก็ตรงไปยิมค่ะ เพื่อออกกำลังกายนะคะ ก่อนกลับบ้าน
มาถึงบ้าน ลุยงานบ้านค่ะ ยัน3 ทุ่มนี่คือส้มตำนะคะ จากบ้านน้องอ้อมนะคะ ยังกินได้อยู่นะคะ และตามด้วยพิซซ่าแก้เผ็ดนะคะ สามีเหลือพิซซ่าไว้ให้3 ชิ้น เพชรก็จัดไปแล้ว ก่อนทำงานบ้าน ก็จัดการงานบ้านให้เสร็จค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าแล้วก็ออกเดินทางนะคะ ไปรับลูกสาวกลับมาบ้านนั่นเอง เขาก็เรียนจบแล้ว1 ปีนะคะ เรียนจบมาเรียบร้อย1 ปี กลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่เช่นเคยค่ะ ปวดหัวหรือเปล่าไม่รู้ ก็ดูว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงไปในทางไหนนะคะ
จากที่เคยอยู่แต่กับบ้าน เล่นเกม โน่นนี่นั่น ดูว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไหม เพราะโรงเรียนตรงนี้ก็คือ เขาก็จะเน้นในเรื่องกิจกรรมการเข้าสังคม แล้วก็เรียนรู้เรื่องการออกแบบทางมีเดียอะไรเงี้ยแหละ ทางคอมพิวเตอร์โน่นนี่นั่นเขาก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น เที่ยวเดนมาร์ก เที่ยวโน่นเที่ยวนี่ก็คือไม่เน้นการเรียนนะคะ แต่ว่าเน้นการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น แล้วก็เขาจะเป็นโรงเรียนคริสต์นั่นเอง ก็มีทุก ในการเรียนของเขาก็มีทุกศาสนาเลยค่ะ ที่มารวม ค่าเทอมก็แพงพอสมควรนะคะ <laughs> ดังนั้นลูกสาวเพชรก็กลับไทยไม่ได้ค่ะ คุณมาถึงนี้คุณต้องหางานทำนะคะ กลับมาถึงบ้านอายุ 20 ปีแล้ว คุณต้องหางานทำแล้วก็ช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ช่วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็หวังว่าให้เขาเอาตัวรอดแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตก็พอการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรก็มาลุ้นอีกที สิ่งที่พวกเราคาดหวังก็คืออยากให้เขาโตขึ้น เพราะว่าเขาอยู่แต่กับบ้าน แล้วก็ยังเหมือนเด็กๆไม่ชอบไปเที่ยว ไม่ไปสังคมไม่อะไร อยู่กับเพื่อนก็คืออยู่กับเพื่อนแค่สองกลุ่มแค่นั้นกลุ่มโรงเรียนเก่าแล้วก็กลุ่มโรงเรียนใหม่อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้เพื่อนฝูงเขาก็แยกย้ายนะคะ ไปเรียนทางใต้มั่งทางเหนือมั่ง แล้วก็ย้ายออกจากออสโลมั่งก็ถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีสังคมใหม่ๆทำงานหรือว่าอะไร เขาก็คงอยู่แต่กับบ้านนะคะ เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ กลัวเขาเป็นโรคซึมเศร้า แต่เขาก็ปกติดีอะไรทุกอย่างดีนะคะ แต่เราก็อยากให้เขามีภูมิต้านทาน ความแข็งแกร่งของชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย ให้เห็นความลำบาก เหมือนที่เราลำบากมาแต่เด็กๆ พอมาเจอสิ่งอะไรในชีวิตจริง เราก็จะเข้มแข็งค่ะ นี่ก็คือชีวิตของเพชรนะคะ ไปทำงานค่ะโอ้เรียกได้ว่าเหนื่อยนะคะวันนี้ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยค่ะ ไปถึงคือไม่ได้นั่งเลย ก็คือทำกิจกรรมกับเด็กทำโน่นนี่นั่น แล้วก็ต้องพาเด็กไปเดิน เก็บขยะกลับมาเพชรก็ต้องพาเด็กปลูกผัก แล้วก็กินข้าวกินข้าวจนเพชรเลิกงานเพื่อนร่วมงานบอกว่า เพชรเธอไม่กลับบ้านเหรอ เอ้าฉันนึกว่าฉันจะกลับอีกชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยคือนั่งชิวๆกินข้าวกับเด็กอะไรเงี้ย เพื่อนร่วมงานก็ขำใหญ่เลย เฮ้ยนี่มันวันศุกร์นะ ปกติแล้วเธอจะตื่นเต้นกลับบ้านทันที เอ้าเพชรก็ว่าทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรกเพชรว่าเงี้ย เพราะว่าถ้านั่งกินข้าวปุ๊บยังไม่ถึงเวลาเพชรก็จะกลับอะไรปกติจะขอตัวกลับอะไรเงี้ย แต่วันนี้เพชรไม่รู้จริงๆค่ะ เพราะว่าปลูกผักเสร็จก็ต้องมานั่งวาดเพ้นหน้าให้เด็กๆนะคะ ต่อคิวยาวเด็กทั้งโรงเรียนนะคะ จนสุดท้ายคือเวลาเราไม่ทันจริงๆ เพชรก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ฉันวาดได้แค่รูปหัวใจและรูปดอกไม้เลือกเอาสีอะไรอะไรเงี้ย เด็กบางคนก็ร้องไห้ ฉันอยากเป็นอะไร เป็นเสือดาว เสือดาวมันไม่ได้ มันต้องเพ้นทั้งหน้าโน่นนี่ หลายอย่าง บางคนอยากได้รุ้ง เหมือนคนอื่นๆ คนแรกๆมันก็ทำดีอยู่หรอกค่ะ แต่ว่าระยะคนหลังๆ เฮ้ย เวลาเริ่มแย่แล้วเด็กต้องกินข้าว แล้วครั้งที่สองก็เลยต้องเร่งมืออะไรเงี้ย ก็มีเสียใจผิดหวังสมหวังบ้างอะไรเงี้ย เพชรก็บางคนเขาเป็นคนขี้แพ้ใช่ไหมเพชรก็ไม่สามารถจะเพ้นเขาได้ เพชรก็บอกว่า เฮ้ย ฉันเพ้นแขนเธอได้นะ แต่ว่าหน้าฉันไม่เพ้นให้เหมือนคนอื่น เขาก็เสียใจอะไร เพชรก็ให้เหตุผลไปค่ะ แล้วก็บอกเพื่อนร่วมงานด้วย ให้เหตุผลแต่ละคนว่า เออ ใครเสียใจอะไรเงี้ย เวลาพ่อแม่มารับเราก็จะได้บอกเหตุผลไปได้ เด็กบางคนนะก็นั่งร้องไห้ไม่ยอมกินคงกินข้าว เพชรก็บอกมันคือสัจธรรมเรื่องธรรมชาติ ไม่มีใครหรอกสมหวังทุกอย่าง อย่างฉันนี่ ฉันอยากจะนอนอยู่บ้านสบายๆ แต่ฉันก็ต้องมาทำงาน ฉันก็ต้องทำอะไรเงี้ยเพชรก็เล่าให้เด็กฟังแล้วก็หาเรื่องขำๆให้เด็กหายขำนั่นแหละค่ะ ก็คือชีวิตการทำงานของเราค่ะ มีเวลาได้สอนเด็กทุกวันนะคะ สอนเด็กทุกวัน รบกับเด็กทุกวันอะไรเงี้ย แต่เด็กนอร์เวย์ไม่ค่อยถามว่าดื้อไหมไม่ดื้อนะคะ เขาจะตรง เขาเรียกว่าอะไรอะตามกฎอะไรเงี้ย แต่กับพ่อแม่เนี่ย พ่อแม่จะคนละอย่างกันนะ กับครูกับเด็กเขาก็จะคนละอย่างกัน แต่ว่าเราก็จะเน้นให้เด็กคิดเองอะไรเองออกความคิดเองอะไรเงี้ย เสียส่วนใหญ่นะคะ เราก็ไม่สามารถที่บังคับหรือว่าอะไรเขาได้ เพราะว่าบางทีเราก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ดีค่ะ ถ้าเด็กคนไหนดื้ออะไรเงี้ย ก็โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะคะ พ่อแม่เนี่ยต้องเข้าศูนย์พิเศษเลยทันทีแม้แต่ว่าตีหรือว่าอะไรเด็กคนอื่นนะคะเราก็จะต้องถึงผอ.แล้วก็เอาจิตแพทย์เด็กอะไรเงี้ยมา ควบคู่มาให้ความรู้ทั้งครูแล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็เด็กด้วยเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า มาดูคลิปหน้าเพชรจะนำเสนอเรื่องอะไร เรื่องที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่นเอง มาดูว่าบรรยากาศหน้าร้อนนะคะ จะเข้าหน้าร้อน แต่ว่าทางใต้เนี้ยหน้าร้อนแล้ว แต่ในออสโลเวลาปั่นจักรยานไปยังหนาวอยู่นะคะ จะเป็นอย่างไร เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.